สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ โดยคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปประกอบการเรียนการสอนระหว่างวันที่ 30 สิงหาคมถึง 4 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะ โดยครูผู้สอนนะคะก็คือคุณครูรัชดาพร Panduang หรือว่าคุณครูแขนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ก็คือหลักการทำโจทย์ปัญหานะคะ สิ่งที่เราต้องรู้เลยนะคะ ก็คือ 1 โจทย์บอก 2 ต้องรู้อะไรคะ โจทย์ถาม และเมื่อเรารู้โจทย์บอกและโจทย์ถามเนี่ย เราต้องรู้ว่าวิธีคิดคือยังไง วิธีคิดนะคะ เราลองมาดูนะคะ ข้อนี้อ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ พ่อมีปั๊มน้ำมัน2ปั๊ม ขายปั๊มน้ำมันทั้ง พ่อมีน้ำมัน2ปั๊ม ขายน้ำมันทั้ง2ปั๊มเนี่ยได้ 34,150 ลิตร ปั๊มหนึ่งขายน้ำมันได้ 16,270 ลิตร อีกปั๊มหนึ่งขายน้ำมันได้กี่ลิตร เมื่อเราอ่านเสร็จแล้วใช่ไหมลูก เราต้องมาดูกันว่าโจทย์บอกอะไรบ้าง โจทย์บอกก็คือ 1 พ่อมีน้ำมันเนี่ย ปั๊มน้ำมันเนี่ย2ปั๊ม เขามี2ปั๊มนะลูกนะ เราอาจจะวาดรูปก็ได้ เพราะว่าการวาดรูปเนี่ยทำให้เรามองเห็นภาพขึ้นเหมือนกันใช่ไหมคะ ปั๊มน้ำมัน2ปั๊ม นี่ปั๊มที่1 ปั๊มที่2ปั๊มน้ำมัน2ปั๊ม นี่ปั๊มที่1 นี่ปั๊มที่2คุณครูเขียนก่อนนะคะ อันนี้ปั๊มที่1 ปั๊มที่2 เขาบอกว่าอะไรต่อคะ ขายน้ำมันทั้ง2ปั๊มเนี่ยได้ 34,150 ลิตร เขาขายทั้ง2ปั๊มลูกเขาขายเนี่ยได้ทั้ง2ปั๊มเลยนะ ได้ 34,150 ลิตร ทีนี้ต่อไปดูเขาบอกอะไรต่อคะ ปั๊มหนึ่งนะคะ ขายน้ำมันได้ 16,270 ลิตร ก็คือปั๊มหนึ่งเนี่ย ปั๊มที่1อะค่ะ ได้ 16,270 ลิตร ก็แล้วเขาถามว่าอะไรคะ ทีนี้เราต้องรู้โจทย์ถามค่ะ โจทย์ถามก็คือ อีกปั๊มหนึ่งขายน้ำมันได้กี่ลิตร ก็คืออะไรคะ เขาถามปั๊มที่2ว่าขายน้ำมันได้กี่ลิตร เพราะฉะนั้นเราก็มาดูจากภาพใช่ไหมคะลูก ขายน้ำมันทั้ง2ปั๊มเนี่ยได้เท่าไหร่ ขายน้ำมันทั้ง2ปั๊มได้ 34,150 ลิตร แต่เขาขายน้ำมันปั๊มที่1ไปแล้ว 16,270 ลิตร เพราะฉะนั้นเขาอยากรู้ว่าปั๊มที่2เนี่ยขายได้เท่าไหร่ เราต้องทำยังไงคะ ข้อนี้ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ลองคิดดูค่ะ ต้องนำมาทำยังไงคะลูก เพื่อที่จะให้ได้รู้ว่าปั๊มที่2ขายเท่าไหร่ ต้องนำมาลบกันค่ะ ถูกต้องค่ะนักเรียน งั้นเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ ทีนี้ เราก็เขียนเลยนะคะ ขายน้ำมัน ทั้ง2ปั๊มได้ 34,150 ลิตร ปั๊มหนึ่งขายน้ำมันได้เท่าไหร่คะ 16,270 ลิตร ต่อไปนะคะ อีกปั๊มหนึ่ง ขายได้เท่าไหร่คะ ต้องนำมาลบกันใช่ไหม แล้วก็เขียนเลย 34,150 ลบกับ 16,270 จะเท่ากับเท่าไหร่ลูก เราก็ตั้งลบเลยค่ะลูก เดี๋ยวคุณครูขอลบตรงนี้ก่อนนะคะ ตั้งลบเลย 34,150 ลบกับ 16,270 70 นะคะ ลบกันค่ะ เลขที่ตรงกันหลักเดียวกันลบกันใช่ไหมคะ หลักหน่วย0ลบ0ได้0 5ลบด้วย7ลบได้ไหมคะลูก5มันน้อยกว่าหรือมากกว่าคะน้อยกว่า7เพราะฉะนั้นต้องเป็นยังไงคะต้องยืม1 1ก็จะเหลือ0ทันทีเลย5ก็จะกลายเป็น15 15ลบด้วย7จะเหลือเท่าไหร่คะเหลือ8นะคะต่อไป0ลบ2ลบได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องอะไรคะต้องยืม4 4จะกลายเป็นเท่าไหร่เหลือ3 0จะกลายเป็น10 10ลบ2เหลือ 8ต่อไป3ลบด้วย6ลบได้ไหมคะก็ไม่ได้อีกเพราะว่า3มันเป็นยังไง3มันน้อยกว่า6เพราะฉะนั้นต้องยืม3ตัวหน้าก็จะเหลือแค่2 3นี้จะกลายเป็น13 13ลบด้วย6เหลือเท่าไหร่คะ นับต่อจาก6ไปถึง13ก็ได้ค่ะลูก6แล้วก็7 8 9 10 11 12 13เหลือ7นะคะ2ลบ1เหลือ1นี่คือคำตอบนะคะนักเรียน ขีดเส้นใต้ค่ะ นี่คือคำตอบนะคะคำตอบก็คือ เราลบกันมาได้แล้ว 17,880 ลิตรนั่นเอง เราก็เขียนตอบได้เลยค่ะ ตอบได้เลย อีก ปั๊ม 1ขาย น้ำมัน ได้ 17,880 ลิตร ต่อไปอ่านพร้อมกันค่ะฟาร์มแห่งหนึ่งรีดนมวัวได้สัปดาห์ละ 1,780 ลิตร รีดนมแพะได้น้อยกว่านมวัว 890 ลิตร ฟาร์มแห่งนี้รีดนมแพะได้สัปดาห์ละกี่ลิตรเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะโจทย์บอกอะไรบ้างฟาร์มแห่งหนึ่งรีดนมวัวนะคะนมวัวนะลูกนะได้ 1,780 ลิตร ต่อไปเขาบอกว่ารีดนมแพะได้น้อยกว่านมวัว 890 ลิตร ต่อไปโจทย์ถามว่าฟาร์มแห่งนี้รีดนมแพะได้สัปดาห์ละกี่ลิตรก็คือที่โจทย์บอกมาก็คือเขามีอะไรบ้างคะลูกมีนมวัวกับนมแพะถูกไหมในฟาร์มแห่งนี้เขาบอกมาแล้วว่านมวัวเนี่ยเขา อะไรคะเขารีดได้สัปดาห์ละ 1,780 ลิตร เขารีดนมแพะได้น้อยกว่านมวัวเนี่ย890 ลิตร เขาถามว่ารีดนมแพะได้กี่ลิตรสัปดาห์ละกี่ลิตรถูกไหมคะเราก็ลองวาดภาพวาดแผนผังก่อนนะลูกนะเพื่อที่จะเราเนี่ยได้มองเห็นภาพถูกไหมคะ เราลองดูนะ ฟาร์มแห่งหนึ่งรีดนมวัว ได้เท่าไหร่คะ เดี๋ยวคุณครูจะวาดอย่างนี้นะคะ ได้ 1,780 ต่อไป รีดนมแพะนมแพะ ได้น้อยกว่านมวัวแสดงว่าสี่เหลี่ยมของเขาจะน้อยกว่า ประมาณเท่านี้นะคะ ได้น้อยกว่านมวัว890 ลิตร ไม่ใช่อันนี้จะไม่ใช่890แบบนี้ไม่ใช่นะลูกนะ หมายถึงช่วงระยะห่างจากตรงนี้ลูก ได้น้อยกว่าอยู่890 ลิตรแต่โจทย์จะถามช่วงนี้โจทย์จะถามว่านมแพะเนี่ยมันได้กี่ลิตร เพราะฉะนั้นตอนนี้มีตัวเลขก็คืออะไรคะก็คือ นมวัวเนี่ย 1,780 กับนมแพะเนี่ยน้อยกว่าอยู่890แล้วเราอยากรู้ว่านมแพะเนี่ยมันกี่ลิตรเพราะฉะนั้นเราจะนำตัวเลขมาทำยังไงกันลูกติ๊กตอกติ๊กตอกลองคิดดูค่ะลองคิดดู เรารู้นมวัวแล้วว่ามัน 1,780 ลิตร แต่เราไม่รู้ว่านมแพะมันเท่าไหร่แต่รู้ว่าเนี่ยมันน้อยกว่าอยู่890เพราะฉะนั้นเราต้องนำมาลบกันถูกต้องนะคะเพื่อที่จะให้ได้รู้ว่าเนี่ยนมแพะมันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็เป็นยังไงคะเขียนได้เลย ฟาร์มแห่งหนึ่งนะคะรีดนมวัว ได้ สัปดาห์ละ 1,780 ลิตร ต่อไป รีดนมแพะรีด นมแพะ ได้ น้อยกว่า นมวัว เท่าไหร่คะ890 ลิตร ต่อไป ฟาร์มแห่งนี้ รีดนม แพะ ได้ สัปดาห์ ละ ได้สัปดาห์ละก็คือ 1,780 ลบด้วย890จะเท่ากับเท่าไหร่คะ 1,780 ลบกับ890เลขหลักตรงกันลบกันนะคะ8ลบ 0ลบ0ได้0 8ลบ9ลบได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องยืม7จะเหลือ6 8จะเป็น18ต่อไป18ลบด้วย9จะเหลือ9 6ลบ8ลบได้ไหมไม่ได้1ก็จะต้องไปยืม1ใช่ไหมลูก1ก็จะกลายเป็น0 7 6ก็จะกลายเป็น16 16ลบด้วย8จะเหลือ8คำตอบก็คือ890ลิตร นี่เลยนะคะก็คือฟาร์มแห่งนี้เนี่ยจะ ตรงเนี้ยลูกจะตอบ890นะคะก็คือฟาร์มแห่งนี้จะรีดนมแพะได้สัปดาห์ละ890ลิตรแล้วก็เขียนตอบได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จ1ข้อนะคะ ต่อไป วันแรกขุนเดินออกกำลังกายได้ 2,800 เมตรวันที่2ขุนเดินออกกำลังกายได้มากกว่าวันแรก72เมตรวันที่2ขุนเดินออกกำลังกายได้กี่เมตรเรามาลองแยกกันดูนะคะว่าอะไรคือโจทย์บอกโจทย์ถามโจทย์บอกก็คือวันแรกขุนเดินออกกำลังกายได้ 2,800 เมตรวันที่2ขุนเดินออกกำลังกายได้มากกว่าวันแรกนะคะ72เมตรวันที่โจทย์ถามค่ะวันที่2ขุนเดินออกกำลังกายได้กี่เมตรเราลองมาวาดภาพแผนผังกันดูนะคะวันแรกขุนเดินออกกำลังกายได้เท่าไหร่คะ ขุนเดินออกกำลังกายได้เท่าไหร่คะวันแรก 2,800 เมตร วันที่2เขาบอกว่าไงคะวันที่2ขุนเดินได้อะไรคะมากกว่าวันแรกแสดงว่าช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันต้องได้ยาวกว่าถูกไหม วันที่2เดินได้มากกว่าวันแรกเห็นไหมคะได้จาก สี่เหลี่ยมเห็นไหมคะมากกว่าวันแรกกี่เมตรลูก72เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่องว่างระหว่างตรงนี้ลูกไปถึงตรงนี้ ก็คือ72ที่ได้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่า วันที่2เนี่ย ขุนจะเดินออกกำลังกายได้กี่เมตร เราก็ต้องนำมาทำไมกันนะคะลูก อ่ะตรงนี้ก็คือที่ได้มากกว่าวันแรกนะคะ อันนี้คือเท่ากับวันแรก แล้วเขาอยากรู้ว่าเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย เท่าไหร่ ก็คือต้องนำอะไรคะสองเลขนี้มาทำยังไงกัน วันแรกกับวันที่2ที่ได้มากกว่าต้องนำมาบวกกันถูกต้องค่ะ อ่ะเราก็เขียนเลยค่ะ วันแรก ขุน เดิน ออก กำลังกาย ได้ 2,800 เมตร ต่อไปวันที่2ขุน เดิน ออก กำลังกาย ได้มากกว่าวันแรก72 เมตรอ่ะ72 เมตรนะคะ ต่อไปวันที่2ขุนเดินออกกำลังกายได้กี่เมตรวัน ที่2ขุน เดิน ออกกำลังกาย ได้ ก็คือนำมาบวกกันก็คือ 2,800 บวกกับ72จะเท่ากับเท่าไหร่อ่ะเราลองมาดูกันนะคะ 2,800 บวกด้วย72บวกกันธรรมดาเลยค่ะ0บวก2ได้2 7เอ้ย0บวก7ได้7 8 2นี่คือคำตอบค่ะจะได้คำตอบว่า 2,872 เมตร นะคะ อ่ะ ตอบได้เลยค่ะ วัน ที่2ขุน เดิน ออก กำลังกาย ได้ 2,872 เมตร อย่างนี้นะคะ ต่อไปวันนี้นะคะ คุณครูจะให้การบ้านนะคะทำในใบงานที่คุณครูแจกไป 2 ข้อนะคะ ในใบงานเนี่ยจะมีพื้นที่ที่ให้วาดอะไรด้วยคะลูกลองดูในใบงานนะคะ จะมีพื้นที่ที่ให้วาดเป็นแผนผังด้วยนะ อย่าลืมวาดมาด้วยนะคะ แผนผังที่วาดก็คือแบบนี้นะคะลูกนะ ให้วาดลงในแผนผังแล้วก็แสดงวิธีทำให้เรียบร้อยนะคะ หากนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาถามคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ